อ่าเย็นนี้ รอรถเครนอย่างเดียว รถเครนกำลังมานะเดี๋ยวรอยกครอบไว้ก่อนเลย หัวเครื่องเกียร์เย็นนี้นะ ไปเดี๋ยวผมพาไปดู อย่างอื่นก็เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะ ใส่ใส่ไฟใส่เรียบร้อยนะใส่ลงใส่ลมใส่เรียบร้อยแล้วนะ อย่างอื่นเสร็จหมดแล้ว ถังน้ำมันขาก็ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วขาถัง ถังลมใส่เรียบร้อยนะก็ผมบอกแล้วนะว่าผมทำผมเจาะรูไว้เรียบร้อยมาแล้ว ก็ที่ยังไม่ได้ยกเครื่องยกหัวขึ้นก็รอรถเครนอยู่นะรอรถเครนอยู่ ดูรายละเอียด detail เลย จุดยึดต่างๆเป๊ะทั้งหมด นะทุกอย่างใส่ให้ครบ สิ่งสำคัญเลยเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ นี่เลย ของผมถ้าเพลาใหญ่กากบาทใหญ่ผมก็จะทำหน้าแปลนใหญ่ตามนะ ไม่มีเอากากบาทเล็กมาต่อนะ นี่ จบแน่นอน นี่ทำให้เรียบร้อย นี่นะ ไม่มีเอาเพลาใหญ่มาต่อกากบาทเล็กนะอย่างนั้นอย่าหาทำวัยรุ่นฝากไว้ด้วยปูน